ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครองวันนี้ผมได้อภาพพิมพ์ใหญ่ ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวัดระฆังปลุกเสกไว้ในปีพ.ศ. 2414 นะครับ เป็นพระพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม พระองค์นี้เป็นส่วนผสมของ ปูนเปลือกหอยกับน้ำมันตังอิ้วกับน้ำผึ้งนะครับแล้วก็กล้วยข้าวสุก แล้วก็ผงพุทธคุณทั้ง5ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลไพดำเศษผ้ากำแพงแล้วก็หยกนะครับอัญมณีแล้วก็ผงพุทธคุณแล้วก็มีว่านเกสรน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับและอีกหลายอย่างนะครับ ผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าพระที่ พุทธศิลป์ที่มีความสวยแต่ตอนที่เอาไปกดไปปั๊มนะครับแล้วก็เอาไปผึ่งตากในที่ร่มแต่มี แสงของ มีเจอแสงแดดเข้ามาลำไรนะครับส่องเข้ามาแล้วพระก็จะเกิดมีการลานล้าวแบบลักษณะอย่างนี้ครับถ้าเจอแดดมากก็จะพระก็จะแตกลานล้าวเหี่ยวหดแห้งบิดงอนะครับแต่ถ้าไม่โดนแดดแรงมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือ เอามาลงให้ FC ได้ดูนะครับพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับที่เขา เห็นกันนะครับคือนิยมกันพระเกศท่านจะใหญ่นะครับ พระพักใบหน้านี่จะใหญ่หน่อยแล้วก็พระเกศขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ครับแล้วจะมีกรอบนะครับ พอเห็นลำไรนะครับไหมครับเพราะว่าเขามีการเหี่ยวหดบิดนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับคือถ้าคนเล่นพระเขาจะเข้าใจนะครับว่าพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีความสวยครับดูไว้ครับ นี่ครับเราจะลงให้ชัดๆเป็นองค์ให้นะครับ วันนี้เราจะลงเป็นองค์พระที่ประเมินหาราคาไม่ได้นะครับ ที่พระที่แท้ๆมีความสวยงามนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือเหี่ยวหดแท่งเป็นธรรมชาติของพระที่สร้างด้วยมือนะครับไม่ใช่สร้างด้วยโรงงานนะครับแล้วพระก็จะไม่มีคราบสีคราบมันวาวนะครับจะเหี่ยวแห้งหมดทั้งองค์นะครับเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับนี่ครับเราลงให้ดูนะครับ นี่คือเหี่ยวทั้งองค์นะครับมีการเซตตัวนะครับเซตตัวทั้งหมดนะครับ เซตตัวทั้งหมดนะครับดูครับ นี่คือเป็นหลักธรรมชาติของพระสมเด็จคลังนะครับวันนี้เอาลงให้เป็นองค์ๆให้ดูนะครับจะได้เรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ พระนี้เราสามารถสื่อให้ท่านเห็นแล้วก็พระนี้ได้ผ่านการตรวจด้วยเครื่องมือที่มีแบบรอง ISO 9001:2015 นะครับแล้วได้นำสุ่มไปประกวดก็ได้รางวัลนะครับคือเราก็สุ่มไป1องค์นะครับเรามี5องค์3องค์2องค์พิมพ์ไหนเรามี3องค์5องค์แล้วก็สุ่มไปอย่างพิมพ์นี้เรามีกี่องค์1 2 3 4 5 6องค์7องค์นะครับแล้วก็สุ่มไปองค์หนึ่งนะครับไปประกวดไปตรวจนะครับ เพราะว่ากายภาพหลักธรรมชาติเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับเราขยายลงมาอีกหน่อยครับจะได้ดูชัดๆนะครับ จะได้ชัดๆหน่อยนะครับ นี่ครับจะได้ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับดูกันเขาจะ เหี่ยวหดเป็นแบบนี้ครับเป็นลักษณะโบราณครับผ้าโดนแดดเป็นอย่างนี้ครับโดนแสงแดดลำไรนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีความสวยนะครับดูครับเหี่ยวหดนั้นนะครับแล้วจะมีไหมครับมีเม็ดนี่ด้วยครับมีเม็ดอัญมณีเม็ดหยกนะครับถ้าเม็ดหยกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือเม็ดหยกนะครับเนี่ยเม็ดหยกนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้เราลงเป็นองค์ให้ดูนะครับจะได้รู้ครับนี่ก็คือพระพิมพ์ที่เขาเล่นกันนะครับเขาก็จะเลือกพิมพ์เล็กๆพิมพ์ที่หายากๆนะครับพิมพ์นี้ความกว้าง2เซนความสูง3เซนนะครับเขาจะเอาหาพิมพ์พวกนี้เอาไปตั้งราคาค่างวดกันแพงๆในกลุ่มพวกที่รับซื้อพระเล่นพระเพราะมันหายากครับพิมพ์แบบนี้ครับนะครับจึงรู้ให้ทันกับคนเล่นพระคนซื้อขายพระนะครับซื้อของเก่าเขาจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่ที่นี่เราลงไม่ได้มีการซื้อขายนะครับมีอย่างเดียวท่านต้องมาร่วมซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์ต่อยอดเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านให้กับท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับสร้างเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาเผยแพร่ให้ผู้ศิลป์พระเผยแพร่ให้บารมีท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพงศรีเผยแพร่ให้ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเผยแพร่ให้กับบูรพกษัตริย์เผยแพร่ให้กับความเป็นมาของการสร้างเมืองคามให้คนเกิดใหม่เรียนรู้ศึกษาว่าพิพิธภัณฑ์บ้านหอศิลป์พื้นบ้านนี่เราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้คนทุกคนใน หัวเมืองตะวันออกและหลายๆประเทศไทยได้รู้ว่าแผ่นดินที่เราอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แผ่นดินของพ่อแม่เรานะครับแล้วก็ไม่ใช่แผ่นดินของญาติตระกูลเราครับเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวในมรกตทุกองค์นะครับที่ท่านได้ทรงเหน็ดเหนื่อยขี่ช้างขี่ม้าไปรบนะครับแล้วก็มีแผ่นดินให้เราอยู่นะครับแผ่นดินนี้มีชื่อว่าสยามเจ้าของแผ่นดินที่แท้จริงคือพระเจ้าอยู่หัวในมรกตทุกองค์และองค์ปัจจุบันนะครับเราจะสร้างขึ้นมาเพื่อน้อมรำลึกนะครับให้กับคนเกิดใหม่เรียนรู้ศึกษาให้เด็กนักเรียนเด็กอนุบาลให้ชาวบ้านชาวเมืองมาเข้ามาเรียนรู้ศึกษานะครับ มาดูของเก่าโบราณแล้วก็จะมีพระเครื่องเก่าพระสมเด็จระฆังยุคต้นยุคกลาง มีอัตลักษณ์แบบไหนมีพระสุนแบบไหนมีเนื้อแบบไหนแล้วก็มีพระเก่าหลายๆเกจินะครับและของเก่าพื้นบ้านหม้อไหสักโลกหินเทาดีหม้อมันเชียงหินงอกเนื้อลูกปัดเทาดีองค์เก่าไม้เก่าเกวียนเก่าของเก่าแม้แต่กางเกงยีนเก่าโบราณและของเก่าพื้นบ้านของเก่าใช้พื้นของเก่าในพื้นบ้านที่เคยใช้ผ่านกันมาที่เราเคยผ่านกันมาและไม่เคยใช้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญกระสาบเก่าแบงก์เก่าของที่อยู่ในที่เราตั้งแต่โบราณที่ผ่านมานะครับเราก็จะเอามาแสดงโชว์ในบ้านหอศิลป์เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาเที่ยวมาเรียนรู้ศึกษาพอมากันเป็นทัวร์เป็นคณะเราก็มีกิจกรรมตอนเย็นมีการ รำลึกนะครับแล้วก็มีการฟ้อนรำ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านชาวเมืองนำหัตถกรรมของ เอามาขายมาวางขายแล้วก็มีการกิจกรรมมีการคือให้กระจายรายได้ในท้องถิ่นให้มีรายได้เกิดขึ้นนะครับเราทำด้วยใจทำด้วยศรัทธาทำด้วยแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ถ้าสำเร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษานะครับเราก็จะเป็นมัคคุเทศก์ให้เขานั่งฟังไปดูของเก่าทั้งหมดแล้วแล้วก็มาเอาความรู้นะครับมาเอาความรู้นะครับแล้วก็ให้เด็กนักเรียนมาวาดรูปมาทำกิจกรรมแล้วก็ฟ้อนรำใครมีแสดงทางฟ้อนรำประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ขึ้นไปฟ้อนรำแล้วก็จะมีรางวัลให้เขาครับมีเล็กๆน้อยๆนะครับคือช่วยส่งเสริมกันนะครับ คือจะได้แก่ตัวมาเราจะทำอะไรเราทำแบบนี้นะครับเพื่อเผยแพร่นะครับ แล้วก็เอาพระเป็นหลักนะครับคือเข้ามาเขาจะได้หนึ่งได้รู้ว่าพุทธศิลป์พระมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์สุโขทัยพิมพ์ประธานพิมพ์อู่ทองพิมพ์เฉียงพิมพ์ปกโพพิมพ์หน้าปกพิมพ์โอมีพุทธศิลป์หลายมากมายของพุทธศิลป์ของพระพุทธศาสนาเรานะครับเขาจะได้เข้าใจนะครับเรียนรู้หนึ่งเป็นคนพุทธต้องรู้นะครับและต้องละในศีลสวดมนต์สวดคาถาชินบัญชรได้นะครับต้องนะครับก็คือเราคนพุทธต้องหมั่นเพียรแล้วก็คนต่อไปเขาจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์ว่าแผ่นดินสยามเราเป็นมาอย่างไงนะครับเราก็จะหาภาพเก่าๆโบราณประกอบลงไปนะครับแล้วก็เล่าเรื่องนะครับแล้วก็จะเชิญครูบาอาจารย์เกี่ยวประวัติศาสตร์นะครับเข้ามาเล่ายาวๆไม่ใช่เล่าแค่10 นาทีไม่ใช่นะครับประวัติศาสตร์ต้องเรียนรู้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ อย่างนั้นไม่รู้เรื่องนะครับอย่างนั้นคนรุ่นใหม่ๆลืมหมดนะครับว่าประเทศเราเป็นมาอย่างไงครับต่อไปต้องรื้อฟื้นเรื่องประวัติศาสตร์กันให้มากที่สุดนะครับ แต่ก่อนจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ได้ต้องรู้ว่าบรรลุตัวเองเป็นมาอย่างไงด้วยนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายชื่ออะไรเป็นมาอย่างไงต้นตระกูลนะครับหลายๆรุ่นนะครับให้ได้มากกว่า10 รุ่นนะครับเล่าให้ได้ครับนะครับก่อนจะผ่านเคสนี้ครับแผนก็ต้องผ่านคอร์สผมนะครับคนที่จะมาเล่าต้องเล่าค้นคว้าประวัติของพ่อแม่พี่น้องตัวเองต้นตระกูลตัวเองนะครับพ่อของพ่อพ่อของแม่ชื่ออะไรต่อไปต่อไปเรื่อยๆครับนะครับ ไม่ใช่รู้แต่อ่านศึกษามานะครับต้องรู้ตัวเองด้วยครับนะครับเราต้องรู้ตัวเองก่อนถึงจะรู้คนอื่นได้นะครับก่อนจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ต้องรู้ว่าพ่อชื่ออะไร พ่อของพ่อชื่ออะไรแล้วพ่อของปู่ชื่ออะไรพ่อของต้องต่อไปต้องไม่ต่ำกว่า7 8 ชั้น9 ชั้นหรือ10 ชั้นนะครับ ถึงจะผ่านคอร์สได้นะครับ ดูครับ สวยงามครับดูครับ ดูครับนี่คือความสวยครับดูครับดูครับเขางอกมาได้ไงครับดูครับเนี่ยดูไว้ครับการงอกครับงอกของคราบน้ำปูนนะครับไม่ใช่พวกไม้กรวดไม้ทรายนะครับนี่ครับดูครับ ดูไว้ครับ ดูความสวยงามครับ ดูครับดูความสวยงามครับ ท่านต้องดูให้เป็นครับดูให้เป็นดูเขาทำไมเขาเป็นมัดๆได้อย่างนี้ครับมนุษย์เราทำไม่ได้นะครับเขาต้องเกิดจากธรรมชาตินะครับนี่คือเกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจากธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือการเกิดจากธรรมชาตินะครับทีนี้เราก็จะมาขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับนี่ครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ มีความสวยงามขนาดไหนครับ นี่ครับ เนื้อจะเป็นมัดๆอย่างนี้นะครับมนุษย์เราทำไม่ได้นะครับก็ต้องพระนี่ต้องมีการเหี่ยวหดแห้งเซ็ตตัวแล้วก็เจอแดดแสงแดดลำไรนะครับเพราะว่าพระที่เจอแสงแดดลำไรเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนะครับแต่ถ้าโดนแดดแรงๆจ้าๆเขาก็จะ แตกลานร้าวเลยครับบิดเบี้ยวเหี่ยวหดเลยนะครับ ทำไมเรารู้เพราะเราได้ผ่านการสร้างพระมาแจกทหารนะครับเพราะเราจะดูแต่วันแรกครับจุดไหนที่ผึ่งโดนพระองค์ไหนที่อยู่ในร่มตัวไหนที่มีแสงแดดลำไรเข้ามาโดนพระเนี่ยจะเหี่ยวหดแห้งบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็แตกแบบนี้ครับนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พอการเวลามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ดูสวยงามครับดูครับ ดูความสวยของพระครับดูมวลสารครับ สวยงามไหมครับนี่นะครับ พระแท้ๆดูง่ายครับดูง่ายดูไม่ยากไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่มีคราบสีไม่มีอะไรอยู่ข้างในครับอยู่ใต้ผิวนะครับอยู่ใต้ผิวนะครับพวกนี้อยู่ใต้ผิวหมดนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเป็นหลักธรรมชาตินี่คือพระเก่าโบราณตอนแรกเขาเป็นใสๆนะครับนี่คือคราบน้ำปูนใสๆต่อมาการเวลาอายุมากกว่า150 ปีเขาจะเป็นสีอย่างนี้ครับนี่คือสีของอวรรณะของพระที่ผ่านการเวลานะครับนี่เขาดู การยุบย่นเหี่ยวหดเซ็ตตัวทิ้งหลุมเป็นบุ๋มเป็นบ่อนะครับดูครับนี่คือคราบน้ำปูนนะครับพอพระเขาโดนแดดลานล้าวมาแล้วก็ คราบน้ำที่อยู่ในเนื้อผ้าเขาคลายออกมาคลายมาจับตรงที่ปากหลุมที่คลายที่แตกลานล้าว เป็นก้อนใสๆพออายุการเวลา150 ปีก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับบางคนบอกไม่กดไม่สายไม่ใช่ครับนี่คือคราบน้ำปูนครับและตกผลึกด้วยแคลเซียมแคลไซต์ทีครับนี่แหละครับ นี่ครับคือการเวลานะครับอันนี้ไม่ใช่แคลไซต์นะครับคือแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกด้านบนทีหนึ่งนะครับทั้งหมดนะครับเนี่ยอยู่คราบรอยลานรอยร้าวท่านดูไว้ครับนี่ครับทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับนะครับอยู่ที่ว่าการเวลาแตกยุคตอนไหนยุคไหนแล้วขึ้นช้าขึ้นเร็วนะครับไม่เหมือนกันนะครับถึงได้ออกมาสีไม่เหมือนกันนะครับดูครับ นะครับ นี่คือกายภาพหลักธรรมชาติของพระเก่าโบราณท่านดูไว้นะครับ จะได้เป็นกันนะครับ แล้วจะแตกต่างจากพระที่อบสีแล้วก็เป็นสีมันๆเมื่อๆนะครับคนละเรื่องเลยนะครับ ของแท้ก็จะแห้งนะครับ แล้วเรื่องเหลืองพวกนี้คราบน้ำมันตังอิ้วไว้ครับออกมาครับดูครับเป็นก้อนนะครับดูครับ ดูครับเป็นก้อนเลยครับ คือกายภาพนะครับดูทำไมมีแคลเซียมแคลไซต์เกาะข้างบนอีกครับนี่คือตกผลึกนะครับแคลเซียมแคลไซต์ตกอีกทีชั้นบนอีกครับคือเขาเกาะไปเรื่อยครับ นะครับเกาะไปเรื่อยนะครับ นี่อะไรครับเนี่ย ธาตุกายสิทธิ์โผล่มาครับโผล่ครับโผล่มาข้างนอกครับนะครับโผล่แต่ฝังลึกอยู่ด้านในดูรากข้างล่างนี่รากเขาครับอยู่ด้านล่างนะครับข้างล่างลึกๆนะครับเห็นไหมครับเขาเป็นรากโผล่ขึ้นมาครับเกิดจากพระคาเซ็ตตัวยุบตัวลงไปแล้วก็พวกธาตุกายสิทธิ์ก็โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเขาอยู่ใต้ลึกๆนะครับลึกๆในหลุมลึกๆเลยครับนะครับเพราะว่าพระเขาเหี่ยวเซ็ตลงไปเขาก็เจอของแข็งคือหยกอัญมณีนะครับหยกเขียวก็พระก็ แตกลานร้าว พอ คือยุบลงไปกระทบเจอความของแข็งก็ลานร้าวออกมานะครับก็แยกออกมาแล้วก็ส่วนของหยกที่แข็งๆเขาก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วก็เจอแคลเซียมแคลไซต์ทับถมอีกทีนะครับนี่คือเป็นกายภาพหลักธรรมชาตินะครับดูไหมครับนี่แหละคือวิธีการแตกแบบธรรมชาตินะครับสามารถสืบค้นคว้าได้นะครับนี่แหละครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่คือกายภาพแม้แต่อยู่ในเศษหยกก็ยังมีการงอกตัวของแคลเซียมแคลไซต์ไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาตินะครับดูครับทั้งหมดนะครับดูให้เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าไม่ใช่เอามนุษย์เอามาฝังไว้ครับเม็ดนี้เล็กมากนะครับไม่ใช่ใหญ่นะครับก็ประมาณเม็ดนี้ก็อยู่ประมาณกี่มิลนะครับเดี๋ยวเราเช็คดูครับ อยู่กี่มิลนะครับ อยู่ประมาณกี่มิลนะครับ จะได้รู้นะครับดูด้วยกันนะครับ กี่มิลครับ3 มิลครับ3 มิลนะครับ3 มิลนะครับเม็ดนี้3 มิลถือว่าใหญ่นะครับ3 มิลนะครับความกว้าง3 มิล ไหมครับสวยงามไหมครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับดูดิเศษพระกำแพงนะครับ อยู่พอพระเขาแตกออกไปอ่ะ ผิวพระด้านนอกเขาระเบิดออกไปแตกออกไปนะครับเขาจะเห็นเพราะว่าเขาไปกระทบของแข็งคือเศษพระกำแพงก็แตกออกไปครับไหมครับแล้วมีเศษพระกำแพงอยู่ด้านในครับนี่ครับเป็นธรรมชาตินะครับนะครับ นี่ครับนี่คือแตกออกมาแล้วหลุดออกมาด้วยครับแล้วหลุดมาหลุดไม่ไปไม่หมดเจอแคลไซต์ทับถมอีกทีครับไม่หลุดไม่ได้ครับเศษเดิมนะครับนี่ครับเป็นธรรมชาติครับ เนี่ยเป็นธรรมชาติของพระเก่าโบราณท่านดูไว้ครับ นี่คือพระเก่าโบราณแท้ๆต้องมีหลักธรรมชาติสืบค้นได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับนี่ครับนี่คือสืบค้นด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ทุกคนต้องรู้จากวิทยาศาสตร์นะครับต้องรู้เข้าใจนะครับตอนนี้เราก็ ดูกล้องก็วิทยาศาสตร์อยู่แล้วครับนะครับนี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ หลังองค์พระนะครับ สวยงามครับดูครับ เศษพระเศษธาตุกายสิทธิ์นะครับธาตุกายสิทธิ์ดูครับธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเจอแคลไซต์ทับถมขึ้นบนนะครับเป็นก้อนๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นเม็ดๆเลยครับ บางคนบอกขึ้นไม่ได้นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เกิดคราบน้ำปูนขึ้นมาทับพร้อมกันเริ่มคือพระก็เซตตัวเหี่ยวหดลงไปคราบน้ำปูนก็ขึ้นมางอกทับพองอกทับก็แคลเซียมแคลไซต์ทับถมพร้อมกันไปเรื่อยๆครับเพราะต้อง150 ปีนะครับนึกภาพนะครับเขาต้องเป็นอย่างนี้ครับนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ นะครับ ดูนี่หางเขาครับดูครับเศษพระกับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลเพดำนะครับ ธรรมชาติหมดนะครับ โอ้ยครับดูนะครับเขาบอกเขี้ยวหนุมานครับนี่คือคราบน้ำปูนครับคราบน้ำปูนนั่นแหละครับพวกนี้ครับคราบน้ำปูนนะครับเห็นไหมครับ เขาระเหิดออกมาตอนพระเขาเซ็ตตัวเขาก็คายน้ำออกมา แล้วจับตัวเป็นก้อนนะครับจับเป็นก้อนแล้วก็แข็งตัวใสๆแข็งตัวกันเวลาก็สีเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับเพราะว่าพระเขาผสมอะไรตรงไหนมีส่วนผสมอะไรก็จะออกมาพร้อมกันอย่างนี้ครับเห็นไหมครับก็จะมีนี่ช็อกเหลืองมีนี่ก็ออกมาสีเหลืองๆครับเห็นไหมครับนะครับออกมาบนช็อกเหลืองนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเขามีหลายสีนะครับบางคนไม่รู้ครับไหมครับมีหลายสีเกิดจากคราบน้ำปูนคราบน้ำส่วนผสมของพระมีหลายมีกรดนะครับกรดของโอ้นี่เสร็จ ธาตุกายสิทธิ์ครับนี่ธาตุกายสิทธิ์ เหล็กไหลไพดำนะครับอยู่ในหลุมลึกเลยครับนะครับ สวยๆนั่นเลยครับดูครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดี